เย
เย้
กลับมาสู่ Live at G ครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเบรกนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับคุณอ๊อฟ ปองศักดิ์นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะซึ่งก็เป็นศิลปินนะคะ GMM Music Close Up ประจำเดือนธันวาคมของเรานะคะ
และซึ่งตอนนี้เขาก็อยู่ตรงนี้แล้วครับ เชิญคุณอ๊อฟ ปองศักดิ์ครับผ
เย้
มนี
สวัสดี่ค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตายละ
ครับ เชิญนั่งเลย
ฟิตฟิตฟิต
ถ้าเดินเข้ามาบอกว่า
โอ้โห
ใช่ที่สุดนะคะ นี่คือน้องออฟของเรา
เซิร์งเข้ามาเลย
ครับ
อ่าสวัสดีคุณ
ตายละ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับสวัสดี
อ๊อฟนะครับสวัสดีเป็นทางการเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตายแล้วแบบโห เพลงแบบโด่งดังแล้วก็ต้องบอกว่าเราได้เห็นตัวตนของอ๊อฟชัดขึ้นนะ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ อันนี้เป็นการชม
ยังไงอะพี่ว่า
เป็นการชม ไม่ มันได้เห็นแบบว่า เออ อะไรที่เป็นของแบบเรียลจริงๆ คือมีทั้งตลก มีทั้งดราม่า
อ่า
คือเป็นชีวิตคนน่ะ นึกออกไหม
อ่าอ่าจริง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 ๆ
มันมีทุกมุมจริงๆ
ใช่ไม่ไม่ต้องมาเสแสร้งกัน
แม้กระทั่ง นี่
เออ
เดี๋ยวก่อน
เจก็แซ่
เดี๋ยวก่อนจุดนี้
โอ้โห
พี่บอลป้าสักที
แต่ฉันประทับใจมากนะคะ ถ้าใครได้ตามอินสตาแกรมคุณอ๊อฟนะคะแล้วจะมีแบบว่าการชมแล้วฉันแบบมีความสุขบางทีดูตอนแบบประมาณก่อนนอนอ่ะ
ครับ
แล้วก็ดู
เออเออเออ
แบบมีความสุขยังแบบส่งไปบอกอุ้ยกราบอยากจะกราบ
ซีโรราบ
ซีโรราบจริงๆ คือมีทุกมุมไง
อ่ะ
เออ
อ่ามาเข้าเรื่องเลยพี่อ๊อฟนี่ก็เป็น GMM Music Close Up ประจำเดือนธันวาคมนี้
ครับ
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับผม
ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเอาแบบไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบเป็นแบบเนี้ยมานานมากแล้วสองปีแล้วอะครับสองปีกว่าด้วย
อืม อ่า เพราะว่า มันมีงานข้างนอกอยู่เยอะด้วยนะ
ใช่ครับและอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
เราห่างจากอัลบั้มที่แล้วมาสองปีกว่า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พี่อืม
อืมอืม
ก็ตื่นเต้นนะรู้สึก
อืม
อืม
อ่า
แบบทำยังไงวะออกมาจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ
อืม แล้วสำหรับ
ื
The Illusion of Love นี่มันที่ไปที่มาเป็นยังไงบ้างในการที่จะแบบ
ม เออเนี่ยเนี่ย
เออเนี่ยคือชื่อชื่ออัลบั้มมันดูแบบ ดูแอบลึกลับนิดๆนะ
ใช่ไหมฮะ
หรูหราหรูหรา
เออ เออ เราอยากรู้ที่มาที่ไปอ่ะ
คืออัลบั้มนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า
อืม
ว่าอ๊อฟทำการบ้านอย่างหนักมากครับ
อืม
ครับ
คือเพลงมันอาจจะไม่ได้เป็นเพลงที่อาจจะไม่ใช่เป็นแบบแนวขนาดนั้นแต่ว่าอ๊อฟว่าสำหรับอ๊อฟอะอ๊อฟว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะสำหรับตัวตนของอ๊อฟเองเพราะว่า
อืมอืม อืม อืม
อืม
ด้วยเพลงแต่ละเพลงที่ที่ที่ทำออกมาครับคือมีทั้งหมดสิบเพลง
อืม
อืม
หกโปรดิวเซอร์
โอ้โ
โห
มีพี่หมูมีพี่หมูมูซูครับ
ห
ค่ะ
เออ
พี่แม็กซ์สลัน
ค่ะ
ครับ
มีวงไมค์
ค่ะ
ครับ
มีรัฐจาก Tattoo Colour
ครับ
อืม
มีพี่บอยตรัยด้วยครับ
โอ้โห
แล้วก็มีเอ่อพี่ปุ้ยดุสิต
นี่ตัวพ่อตัวแม่กันมาเลยนะคะจุดนี้
อ่า
ใช่
อ๋
นะคะเออ
ใช่ครับคือแบบ
อ
คือพอออฟกำลังรู้สึกว่าไหนไหนเราเปลี่ยนแปลงทั้งทีอะเราควรจะแบบ
อืมอืม
เราควรจะทำอะไรที่มันใหม่แล้วสำหรับสำหรับ
อืม
อืม
ตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ยออฟก็อยากตื่นเต้นกับการทำงานไง
อืม
แล้วพอได้ร่วมอ่ะสมมุติว่าได้ร่วมงานกับโปรดิวเซอร์หลายคนเนี้ยมันมี
ครับ
ค่ะ
ความรู้สึกยังไงปกติเราจะเราจะมีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งที่เราคอยคุยแล้วเขาจะรู้ใจเรา
ใช่ใช่
อ่า
เราจะรู้ใจเขาทีนี้มันยากไหมกับการทำงานโปรดิวเซอร์หลายท่าน
มันก็ยาก แต่ว่ามันก็ง่ายนะ
อา
อืม
เพราะว่าคือมันง่ายตรงที่ว่าเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
มันหลายสี มันมีหลายสี
ใช่ มันจะมีแบบมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับอืมแต่ว่าสิ่งที่มันยากคือกว่าเราจะคลิกกันน่ะมันยาก
จริงจริง อืมอืม
เออ
อืมจริง
ใช่
ใช่
แล้วก็มันอาจจะแบบว่าจะต้องพยายามการถ่ายทอดไงคือยังไงก็เป็นเสียงอ๊อฟแหละแต่ว่าของแต่ละคนก็อาจจะมีสีในการเขียนอะไรมาบางอย่างที่แตกต่าง
ถูก ด้วยความที่อะอย่างอย่างอย่างที่อ๊อฟจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นอย่างเช่นพี่บอยตรัยอย่างเงี้ยครับ
อา
อืม
เขาเป็นคนที่นอกจากเนื้อเพลงแล้วดนตรีเขาค่อนข้างชัดมีความเป็นแบบ
เขาเลยอะ
สไตล์ของ
เป็นแบบ
เออ
เขา
พี่บอยตรัยอะเออ
ใช่แต่ว่าพอพอได้มีโอกาสแบบร้องแล้วมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสีใหม่อีกสีหนึ่งอะที่แบบ
ค่ะ อืมอืม
อา
ที่มันเป็นเนื้อเพลงที่เป็นแบบมีความคล้ายๆของพี่บอยแต่ว่าเป็นเราถ่ายทอดในอารมณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อืม
โอ้โฮ
ก็ต้องบอกว่าซื้ออัลบั้มนี้ไปคุ้มนะคุณ
คุ้ม
คุ้มมากเพราะว่าจะได้เห็นอ๊อฟในรูปแบบที่แปลกใหม่คือถ้าบอกว่าอุ๊ยก็เหมือนเดิมเลยคราวนี้ไม่นะจ๊ะไม่นะจ๊ะ
อืม จริง ๆ ถ้าผมอ่านชื่อเพลงคุณผู้ชมก็จะต้องไปซื้ออยู่แล้วแหละ
ไม่แน่นอน
เพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยมันก็สุด
เอามาคุณอ่านมาสิคุณอ่านมา
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังทีละเพลงนี่เพลงที่หนึ่งคือให้มันจริงนะครับ
อ่ะมา อ่ะ
ความเจ็บยังคงหายใจ
ครับ
ใส่อารมณ์ด้วยใส่อารมณ์ด้วยนิดนึง
นะครับ เรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
อ่า
คู่แท้มาแคร์สักทีนะครับ เพียงข้างหลัง ตัวสำรอง คนโง่ที่รักเธอของตายไว้ในใจ available
โอ้
โอ้โห คือชื่อเพลงแต่ละเพลงมันบ่งบอกความเป็นอ๊อฟปองศักดิ์มากนะในในในสมมุติผมเป็นผู้ฟังอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
แล้วผมจะรู้เลยว่าอ๊อฟต้องเป็นคนร้องเพลงอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เลย อย่างนี้เลย
อืม
ว้าว
โอ้โห
อืม
สุดทุกเพลง
อืม
แล้วตอนนี้ซิงเกิล
ชื่อเพลง
ฮะ
ชื่อเพลง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อเพลงนะ สุดทุกเพลงไม่ใช่ชื่อเพลงนะ
อ๋อ
ไม่ใช่ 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 Finale
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันชอบเพลงนี้มากเพราะบอกว่าเพิ่งปล่อยไปเมื่อวานแล้วคือเราได้ฟังเรายังฟังไม่จบแต่แบบอย่างเงี้ยคือฟังแล้วโอ้ย
เออ ทำไมอะ หนาว
ฟินอะเข้าใจคำว่าฟินปะ
อ๋อฟิน อ๋อ
เข้าใจคำว่าฟินใช่ปะ
ฟินเร่
อ๋อ เฮ้ยโอ้โห
ฟินาเร่อะ
ยังไงนะ
ฟินเร่
Finale โอเค จะได้จำไว้เป็น เป็นตัวอย่างที่ดี
นี่คือเราฉันเนี่ยไปดูฉันเป็นเป็นติ่งของของพวกนางด้วยนะจริงๆฉันไปตามดูเยอะมากแล้วก็
ยังไงในเธอ เธอเป็นติ่งยังไง
นี่
เธอเป็นติ่งยังไง
คือคุณเบนชลาทิศกับคุณอ๊อฟเนี่ยเขามีร้องเพลงกันหลายคอนเสิร์ตแล้วเราก็มักจะได้ตามไปดูหลายคอนเสิร์ตคราวนี้แบบฝันเป็นจริงไงนางมาร้อง
อ่า เออ
featuring เป็นแผ่นแล้ว
อ่า
มันต้องตามไปดูแล้วชื่อเพลงอะไรคะชื่อ
คุณ อ่าชื่อเพลง
เพียงข้างหลังครับ
เพลง อ่า
อ
เพียงข้างหลัง
เล่าเล่าที่มาที่ไปเพลงนี้หน่อย
่า
คือที่มาที่ไปของเพลงเพลงนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ออฟแบบ
เดี๋ยว
ไปคุยกับพี่เบน
อืม
ว่าเอ้ยพี่เราทำงานร่วมกันมาแบบหลายคอนเสิร์ตแล้ว
อืม
อืม
แล้วแล้วก่อนหน้าที่จะมีอัลบั้มเนี้ยครับคือ
ครับ
ค่ะ
เมื่อประมาณสองปีที่แล้วอ่ะออฟก็เคยมีโอกาสคุยกับพี่เบนบอกว่าพี่เบน
อืม
แบบถ้าเกิดมีแบบมีอัลบั้มอ่ะออฟอยากให้พี่มา
อืม
featuring ให้ออฟสักหนึ่งเพลงได้ไหมอะไรเงี้ยพี่เบนก็บอก
อืมอืม
เฮ้ยโอเคเลยดีมากได้ยินดีแล้วเราก็มีสัญญาใจกันว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวพี่มีอะไรอ่ะพี่แบบเชิญออกได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวพอมีอัลบั้มอ่ะมีซิงเกิลอ่ะพี่ขอนะพี่นะอะไร
อืม เออ ขอ
อ่า
เงี้ย
อ่า
อืม
แล้วก็หายไปสองปีพอล่าสุดมาก่อนที่จะไปอัดเพลงนี้
ค่ะ
พี่เคยพูดเหรอ
เออ
พี่เคยพูดเหรอเอาก็เลยโอเคถ้าเป็นในเรื่องใจไม่มาเอาเรื่องเงินเข้าสู้ดีกว่า
เออ เออ ชัดเจนไปเออ
เราเล่นแต่พี่เบนเขาเต็มที่มากคือเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่เบนอ่ะไปอัดไปอัดร้องก่อน
เออ
แล้วเอาไปอัดทีหลัง
อืม
ตอนแรกคิดว่าตอนที่ฟัง demo เลยนะ โอ้ยสบายเพลงนี้ชิลๆร้อง
คือคือในมุม
ง่ายๆนุ่มในมุมของเราตอนที่ยังไม่มียังไม่ใช่เสียงพี่เบนแต่พอพี่เบนไปอัดปุ๊บแล้วเขาก็ส่งที่เป็นแบบเสียงพี่เบนมา
อ่ะมุมเรา เออ ตายแล้ว หงายหลังเลยฮะ
พี่เบน พี่เบนนี่คือแบบ สุดยอดอะแล้ววันนั้นที่พี่เบนบอกว่าพี่ป่วยด้วยนะ
อืม
อุ้ย มีการถ่อมตนพี่
ทำเหมือน
พี่
ป่วย
แล้วก็
ป่วย
โอ
ทำเสียงเห้มือน
เออพี่ป่วยนะน้อง
ไม่ no
เพราะแบบโหพี่เบนสุดยอดมากเขาเป็นเขาเป็นศิลปินตัวจริงครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือหลายๆคนเวลาแบบเวลาเห็นอ๊อฟกับพี่เบนเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยมีการแข่งขันกันหรือเปล่าพ่นไฟใส่กันหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่นะคือด้วยความที่
อ่า
สนุก
เนื้อเสียงของอ๊อฟกับเนื้อเสียงของพี่เบนวิธีการถ่ายทอดก็แตกต่างกัน
อืม
อ่าใช่ใช่
ใช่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 
ครับเพราะแต่ว่าต้องยกความดีความชอบให้กับพี่แม็กเพราะว่าพี่
อืม
อ่า
แม็กเป็นเป็นคนที่เอาเราสองคนเนี่ย มารวมกันได้แบบเราเราเราทำออกมา
อ่า
ทำออกมาเราไม่ดูไม่รู้สึกว่ามันมันมีความแบบประหลาดอยู่อะ
เออคือเอามารวมกันแล้วรู้สึก balance ซึ่งกันและกันคือ
ใช่
คือพี่แม็กซ์สลันนั่นเอง
เสียงออฟเสียงใช
ใช่ครับ
นะครั่บทั้ง produce ทั้งเรียบเรียง
ใช่ครับ
ทำนองคำร้อง
ค่ะ
หมดเลย
ทุกอย่าง
อืม
ไม่แบ่งใครเลย
โอ้โห
ไม่แบ่งใครเลยตังก็ไปที่พี่แม็กคนเดียวนะคะ
โอ้โหและเนื้อหาของเพลงเพลงนี้
เนื้อหาของเพลงเพลงนี้ครับคือพูดถึงพูดถึงคนที่
พูด อืม
ได้แต่แอบอยู่ข้างหลังนะแอบชอบ
อืม อืม
แอบรักแอบดูแลแอบ take care อยู่โดยที่ ไม่กล้าที่จะแบบไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนหรือไม่กล้าที่จะแสดงว่าตัวเองแบบรู้สึกอะไรอืมซึ่งมันเพลงนี้มันจะดูค่อนข้างน่าสงสารนิดนึงแล้วก็ตอนแรกที่เอาคุยกับพี่แม็กไว้ที่เอา
อืม
brief ไปเนี่ยคือ
ค่ะ
อ่า
เอาบอกว่าเหมือนเราสองคนเนี่ย คุยกัน เถียงกัน เกี่ยวกับเรื่องเรื่องเดียวกัน
อืม
อ๋อคล้ายๆกับว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในสภาพนี้เหมือนกันเงี้ยเหรอ
อ่
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนมาแชร์ประสบการณ์
ใช่ครับ
อ๋
า
คือเอาเอาให้โจทย์เขาไปคือเหมือนเหมือนเหมือน
ออย่างนี้นี่เอง
The Boy Is Mine หรือ
อืมอืม
หรือเพลงอันเนี้ยอ่ะ I'm Only His Woman อ่ะ
เป็นต้องเป็นเพลงยุคเก้าสิบนะคะว่าต้องเกิดทันนิดนึงนะคะ
ของ ใช่อารมณ์อย่างนั้นน่ะ
<laughs> น้องทางบ้านงงเลย อะไรวะ
อารมณ์เหมือนแบบเถียงเถียงกันน่ะเถียงเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย
โตมา in the end
แต่ว่าเพลงพวกนี้น่ารักเพราะว่าเมืองไทยมีน้อยเอา
ครับ
อ่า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 
จริงๆ เออเพลงพวกนี้มันจะคุยกัน
ปกติมันจะเป็นแบบเพลงคู่เพลงที่เป็นแบบผู้หญิงคู่ผู้ชายหรือผู้ชายคู่ผู้ชายแต่ว่าอยู่ในคนละแบบคนละโหมดแต่ว่านี่คือมันอยู่ในโหมดเดียวกันซึ่งเราสองคนมีวิธีการมีเส้นเสียงที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อ่า
แต่ว่าเอามา
อืม
mix กันจนแบบ
อ่า
สุดยอด
โอ้โฮ
นะคะ
เรียกว่า
นี่
เป็นหนึ่งเพลงใช่ครับ
ต้องรีบไปซื้อนะคะ อัลบั้มนี้คุ้ม
นี่
ผมอา
มากๆเลย
อวยอวยตัวเองมากจนรู้สึกว่าแบบ
ไม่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 ธรรมดาธรรม
ไม่ๆๆๆแต่
<laughs>
ดา
แต่ผมได้ฟังแล้วเพลงนี้ผมได้ฟังแล้ว ได้ได้
อืม
ได้ฟังครั้งหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่า ทึ่ง ทึ่งใน ทึ่งใน หนึ่ง การเรียบเรียง การวางลายด้วยนะ เพราะว่านักร้อง สอง คนเก่ง ๆ เนี่ยถ้าวางไม่ดีเนี่ย
นี่คุณพี่แม็กนี่เขาก็แบบ
มันเยอะ มันจะดูเยอะ
โอ้โฮมันจะเออ มันจะดูเยอะ
คือพี่แม็กนี่เขาก็ a cappella Seven คนมาวงแรกน่ะเขาก็ต้องมีแบบ
โอ้ใช่ๆ
คือเขาก็มีลายในหัว
ๆ ๆ ๆ ใช
ใช่
คือมาป่ระกบกันนี่คือแบบครบเลย
แต่ว่าอันเนี้ยพี่แม็ก
เออ
อืม
เขาแบบ อ๊อฟเห็นพี่แม็กเขาทำงานสบายมากอะคือด้วยความที่อ๊อฟว่าเขาคงเขาคงวางใจมาก
อืม
จนเกินไปหรือเปล่า
อืม
ไม่หรอกผมว่า
<laughs> บางทีอ๊อฟโคตรนอยเลยนะตอนอยู่ในห้องอัดอะ
ถ้า ถ้าผมเป็นโปรดิวเซอร์ต้องเจอนัก นักร้องเก่ง ๆ สอง คนเงี้ย ผมก็สบายใจนะ
ใช่
สบายใจเลย โอ้โฮ ดนตรีไม่ต้องอะไรมาก
อืม
เรียบ ๆ เพราะมันเป็นเรื่องของโชว์ศักยภาพนักร้องสองคนแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง
ว้าว
นะคะ ฉะนั้นก็เราพูดเลยไปนิดนึงสำหรับมิวสิกวิดีโอดีกว่า
นะครับ เออ
ครับ
มีมีการวางผงวางแผนอะไรยังไงบ้างคะ
เออ
ตอนนี้ก็มีคุยคุยกันไว้บ้างแล้วครับ แต่ว่าเอ่อด้วยด้วยเวลาที่มันแทบไม่ค่อยมีกันเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมอืม
ก็เลย
อืม
คิดว่าน่าจะได้ดูกันมกราใช่ครับ
อืม ก็ต้องเว้นแป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนี้ก็ฟังเพลงไปก่อน ดาวน์โหลดยังไงคะ บอกดาวน์โหลดก่อนเลย
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าแล้วกดโทรออกครับผมสามารถดาวน์โหลด
อ
ค่ะ
เพลงจากอัลบั้ม The Illusion of Love ได้เลย
า
อ่า
โอ้โฮนะครับแล้วก็แผ่น
นะคะทุกเพลง
แผ่น แผ่นก็วางแล้ว
ใช่วางแล้วครับ
ซื้อแผ่นได้เลยนะครับ
หรือพรุ่งนี้พร้อมกันทั่วประเทศก็ได้
เอ
อ่า
แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้ก็
อ
วางวางวางขายไปบ้างแล้วครับ
อา
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง iTunes Store ก็ได้เช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
อา
ช่องทางนี้จะเป็นช่องทางที่คุณจะได้เพลงที่มีคุณภาพคือระดับเสียงคุณภาพเข้าไปฟังง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ ครับผมอะ มาถามถึงความพร้อมก่อนที่จะถึงคอนเสิร์ตอีกไม่กี่วันแล้ว เนาะ เฮ้ย นี่ซ้อมยังเนี่ย
นี่ แล้วงะแล้วที่นี่นะ
คุณอ๊อฟซ้อมยังเนี่ย
ประชิดตัวนะจ๊ะ
จริงเหรอ
เออ
เออคือ
โอ๊ย นี่ร้องอยู่อย่างงี้เลย
เนี่ยยืนอย่างนี้เลยอ่ะ
ระยะนี้เลย จริงตรงเนี้ย
จริงเหรอ
จริงๆถ้าจะเต้นใหญ่นี่ต้องหากันพื้นที่เลยนะคะ
ฝั่งนู้นอะระยะประชิดเลย
อันนี้
ใช่
อยู่กันด้วยปะครับ
วันนั้นได้อยู่เปล่า ไม่อยู่ วันที่สิบสอง
ไม่รู้ว่า
ไม่อยู่ วันที่ สอง ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่บอกเลยว่าเป็น
ไม่ใช่
เป็นสภาวะที่มีความสุขนะ
กดดันด้วย
นิดหนึ่ง <laughs> เป็นไง
<laughs> แต่ว่าเต็มที่ครับคือ
ครับ
คือเอาก็ตอนนี้ก็กำลังคิดกันอยู่ครับว่าเราจะทำอะไรที่ให้มันให้มันมีความแปลกใหม่ด้วยคืออาจจะได้ฟังเพลงเพลงใหม่ๆจากอัลบั้มออฟด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็รวมถึงเพลงเพลงของคนอื่นที่นำมา
ค่ะ
cover ให้ทุกๆคนได้ฟังในในรูปแบบใหม่ๆ
อา อ
ครับ
ค่ะ อ่านะคะ
า โอเค อย่างงั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้คุณอ๊อฟเนี่ยฝากผลงานของคุณอ๊อฟแล้วกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับอัลบั้ม The Illusion of Love ครับเราคือนอกจากตัวอ๊อฟเองยังมียังมีเอ่อนักดนตรีอีกหลายคนที่ที่ร่วมกันทำอัลบั้มนี้ครับผมแล้วก็ทีมงานด้วย
ครับ อืม ครับ
ก็คือเราตั้งใจทำกันมากๆครับ แล้วก็เราอยากให้อยากให้ทุกๆคน ที่เป็นแบบแฟนๆเพลง หรือว่าคนที่ชอบชอบสะสมชอบฟังเพลงอ่ะซื้อของจริงกัน เพราะว่า
อืม
ใช่
คือถ้าเกิดเราอยากเห็นวงการเพลงไทยยังคงก้าวต่อไปเรื่อยๆอ่ะยังยังคงแบบยังคงผลิตผลงานดีๆออกมาได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็สนับสนุนของจริงกันเถอะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วถ้าเกิดว่าซื้อซื้อตัวซีดีไปนะคะ
อืมโอ้โฮ
คือปกติข้างในเนี่ย ทุกคนก็จะมีเขียนมีอะไรเนาะ มี detail สมมติใครสมมติใครที่ชอบอ่านอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้ซื้อเก็บเพราะว่ามัน
ใช
ใช่
มี detail ศิลปินจะมีเขียนอะไรของตัวเองอยู่
่ๆ ๆ
ซึ่ง
ใช่
ซึ่งมันเป็นของที่มีคุณค่าและอยากจะให้คนที่เป็นแฟนเพลงจริงๆเนี่ยได้อ่านกันด้วยนะ
ใช่ อา นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอ๊อฟมากนะครับ
อืม
ที่มาในรายการ
ค่ะ
ยินดี ครับ
Live at G
ยินดีค่
ยินดีครับ
ของเรา แล้วก็แฟนๆคุณอ๊อฟก็อย่าลืมติดตามนะครับ
ะ
Live Studio Session ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้แล้วนะครับผม
ใช่ค่ะก็รีบร่วมสนุกกันเลยนะคะ อย่างกติกาที่เราบอกไปต้นรายการแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะแจกกันด้วยเมื่อกี้นะคะ บอกไปแล้ว เอส เอ็ม เอส นะคะ ยังไงก็ร่วมสนุกกันได้นะคะ
ครับผม
วันที่ สิบสอง ก็เจอกับอ๊อฟได้ค่ะกับ Live Studio Session ค่ะ
ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช live gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี